Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
มึงทำอะไรวะ มึงเรียนไม่จบอีกเหรอวะเพื่อนเขาเรียนจบกันนานแล้วเนี่ย ควายกูเนี่ยไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มาเนี่ยไปซื้อนาฬิกามาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเดือนละ300,000 กว่าบาท มึงเรียนยังไม่จบเลยไอ้โง่ เพื่อนเรียนจบหมดแล้วเขาไปหางานทำงานทำแล้วมานั่งแก้สอบแก้สอบเหี้ยอะไรพรบคอมพิวเตอร์ ไร้สาระ เหี้ยอะไรเนี่ย แบงค์มึงเรียนจบยัง เนี่ยเพื่อนยังเรียนจบแล้วเลยเสียเวลาเพื่อนมาติวให้มึงอีก ควายเอ้ย แต่กูหิวข้าวอ่ะแบงค์พากูไปซื้ออะไรเดี๋ยวปล่อยแม่งไว้นี่แหละเออได้ไปไปไป
ฟิล์ม
อะไรวะ
ดูนี่ดิ เนี่ยมึงเห็นในเฟซไหมเขาแซงเนี่ย
เออกูเห็นแล้วว่ะไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ความจริงกันเว้ย
มันแย่ว่ะเฮีย
ไม่อะไรกูแจ้งความไปแล้วแหละไอ้เหี้ย
ซ้ำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ๊ต มึงได้ทำใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อว่ะ
หยุดหยุดเพื่อนหยุด เรารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ
ใครวะเพื่อนพาเราไปดูหน่อย เฮ้ยแม็ก เพื่อนไม่ได้เขียนอะไรในกลุ่มเพื่อนในเฟซอ่ะ
เปล่าไม่ได้เขียนอะไรเลย
ใช่เหรอเพื่อนมาติเอารูปมาดูดิ
ไม่
เนี่ยเพื่อนไม่ได้ทำไหม
เปล่าบ้าเปล่านาย
แต่เพื่อนเราบอกว่านายทำ
ใช่แล้ว กูไม่ได้ทำอ่ะ
ถ้านายยอมรับมาเราจะไม่แจ้งความนะ
มั่วแล้วพูดมั่วแล้ว
เอาถ้าเราแจ้งความนายผิดมาตรา17 14เลยนะ
เขาบอกว่ากูไม่ได้ทำไงคนอื่นเปล่า
เอานั้นไปเคลียร์กันที่โรงพัก
ไม่ใช่แล้ว
ถ้าเพื่อนยอมรับมาตอนนี้เราจะให้อภัยเพื่อนลบคลิปให้เราได้ไหม
ใครเป็นคนทำไหมกูไม่ได้ทำอ่ะ
มึงยอมรับมา
ทำไป
เอาไงคุณตำรวจ มาจับมันใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ใช่
จับมันเลยครับคุณตำรวจมันหมิ่นประมาทผม
จับนะข้อหาเอาภาพของคนอื่นไปลงเข้าสู่ใน
โซเชียลเลยใช่ไหมคุณตำรวจ
โซเชียล
ไปเลยครับตำรวจจับมันไปเลยครับ
เลยครับ